สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิมาเฮ็ดไอ้วุ้นกะทิใบเตยเนาะพี่น้องนี่ใบเตยกับใบเตยเก็บเองเด้อค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งส่วนผสมกันนะคะว่ามีหยังแน่ค่ะ อันนี้ถาดก็ซื้อใหม่ๆพี่น้องสิเฮ็ด มื้อนี้สิเฮ็ดของส่งลูกค้าค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ นี่ค่ะส่วนผสมค่ะก็มีใบเตยเนาะพี่น้องใบเตยก็ประมาณ15ใบเนาะพี่น้องเนาะอันนี้น้ำเปล่า ก็ประมาณ100 1,000กรัม อันนี้น้ำเปล่าส่วนที่2เนาะ250มีสีผสมอาหารมีผงวุ้น10กรัมมีน้ำตาล300กรัมนะคะแล้วก็มีถาดวุ้นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ส่วนที่1นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันค่ะ อันนี้เราก็สิมาหั่นใบเตยกันพี่น้อง ใบเตยก็ล้างแล้วนะคะ นี่ค่ะเราก็สิมาหั่นใบเตยกันแล้วก็สิเอามาใส่หม้อเนาะพี่น้องเนาะ ใส่หม้อไปต้มค่ะ นี่ค่ะใบเตยเราก็ใส่ในหม้อแล้วสิเอาไปต้มค่ะพี่น้อง น้ำเปล่า250กรัม ผงวุ้น10กรัมเทลงไปค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ เราแช่ไว้ก่อนค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าผงวุ้นเขาจะแข็งนะคะแช่ไว้เฉยๆค่ะ นี่ค่ะเราก็จะมาเปิดแก๊สกันนะคะ เอาไฟกลางค่ะ นี่เราต้มน้ำใบเตยกันค่ะ นี่ค่ะน้ำใบเตยก็เดือดแล้วนะคะเราจะมาตักใบเตยออกค่ะหอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะเราก็จะมา ตักออกนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่น้ำตาลกันนะคะน้ำตาล300กรัม คนให้น้ำตาลละลายค่ะ พอน้ำตาลละลายเสร็จแล้วเราก็จะมาคนผงวุ้น ผงวุ้นที่เราแช่น้ำไว้เราก็จะมาเทลงค่ะ พอคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาคนต่อค่ะ รอให้เขาเดือดนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะวุ้นที่เราใส่ไปก็เดือดแล้วนะคะ เราจะมากรองกันค่ะ นี่เราก็ได้ วุ้นแล้วนะคะ เราก็จะมากรองให้เสร็จ นี่ค่ะเราจะกรอง นี่ค่ะให้เศษเล็กๆก็ออกค่ะ เศษใบเตยหรือเศษอะไรก็ช่างค่ะ เรากรองก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาใส่สีผสมอาหารนิดหน่อยนะคะ ใส่นิดเดียวค่ะ ใส่นิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะ ใส่พอก็เป็นสีค่ะ แล้วเราก็จะมาคนให้ละลายค่ะ ให้สีละลาย นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย เราจะได้ วุ้นกะทิใบเตย อันนี้ใบเตยส่วนผสมอันแรกนะคะ เราก็จะมาเท โอ้ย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  เราก็จะเทใส่พิมพ์กันค่ะ นี่ค่ะพิมพ์ เทใส่ไปเลยนะคะ นี่ค่ะเทไปให้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำหน้ากะทิกันต่อนะคะ นี่ค่ะ เราจะมาดูส่วนผสม หน้ากะทิกันนะคะ จะมีกะทิ1,000 กรัม แล้วก็น้ำเปล่า300 กรัม ผงวุ้น12 กรัม แล้วก็น้ำตาล300 กรัม เกลือ1ช้อนชานะคะ มาดูวิธีทำกันค่ะ นี่ค่ะ เรามาดูส่วนผสมที่เป็นน้ำกะทิกันนะคะ อันนี้เราจะใส่กะทิลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะกะทิขวด 1,000 กรัมนะคะ แล้วก็เราจะมาจุด เตากันค่ะ พอน้ำกะทิเรา ร้อนนิดหน่อยเราก็จะมาใส่ผงวุ้นเราก็คนผงวุ้นก่อนนะคะ นี่ค่ะเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเราก็จะมาใส่เกลือกันค่ะ เกลือครึ่งช้อนชาโอ้1ช้อนชาค่ะ นี่ค่ะเราก็คนไปเรื่อยๆรอเขาเดือดนิดหน่อยเราก็ใส่น้ำตาลนะคะ นี่ เราจะดูว่าวุ้นเสร็จไม่เสร็จ เราก็ดูที่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จค่ะ นี่ค่ะคือเขาเดือดแล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ รอให้น้ำตาลละลายแล้วคนให้น้ำตาลละลายดีแล้วก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็มาเทใส่เลยนะคะ ลืมบอกว่า วุ้นใบเตยเอาไว้30 นาทีนะคะ เทลงไปเลยค่ะนี่ค่ะ ไม่กล้าเทกลัวเขาหกค่ะ ใส่ไปจนเต็มนะคะ นี่ค่ะ เขาเต็มแล้วนะคะ นี่ค่ะที่เขาเป็นฟองเราก็ตักออกค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดูวุ้นกะทิสวยๆค่ะ นี่ค่ะ วุ้นกะทิใบเตย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาชิมกันดูค่ะ เดี๋ยวช้อนส้อมเนาะ โอ้ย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  นี่ค่ะ อร่อยมากค่ะ เราจะแพ็คส่งลูกค้านะคะ วันนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ